สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนแฟน เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก คลิปนี้นำท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ นะครับไม้ดอกไม้ประดับ นั่นคือ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าวัวใบ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้างัวใบ ซึ่งมีด่างนิดๆนะครับ ตรงนี้ และ เจ้า หน้าวัวใบดำ โชคเก้าชั้นด่างโชคเก้าชั้นดำนะครับ ให้ผู้ชม ได้ชมกัน สวยๆนะครับในช่วงนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับ คงจะมีความสุขกัน บรรยากาศสวยๆงามๆ ครับ นี่คือโชคเก้าชั้นดำ ถือว่าเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่สามารถนำไปผสมกับ ต้นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น สีเขียวสีด่าง สีดำสีแดงสีเหลืองนะครับ โชคเก้าชั้น โอ้โหนะครับรากสวยเหลือเกินตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็โชคเก้าชั้นดำก็รากเหมือนกัน สวย มาถึงเจ้านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นอีก ประเภทหนึ่งนะครับนั่นก็คือน่าจะเป็นประเภท ลักษณะเหมือน เอ่อเขากวางเรเนซอง ยาวๆนะครับอันนี้ออกด่างเหลืองนิดๆนะครับท่านผู้ชมนี่ มีสีเหลืองลางอ่ามีสี ด่างเหลืองนิดๆ คล้ายๆบัลลังก์เจ้าสัวเหมือนกัน นะครับแต่อันนี้จะเป็นใบยาว ใบของเขาก็จะด่าง แต่ตัวนี้เป็นบัลลังก์เจ้าสัว เป็นบัลลังก์เจ้าสัวนะครับเนี่ย กำลังโตวันโตคืน ลุ้นด่าง แต่อันนี้ด่างเหลืองแน่นอนครับท่านผู้ชมนี่ ท่านสังเกตได้ ใบเขาจะด่างเหลือง ลงไป ครับ อันนี้เจ้าบอนสี เพชรพันล้าน <laughs> ส่วนเจ้านี้นะครับ เป็นสับปะรดสี สีเหลืองโอรส เหลืองผสมแดงผสมชมพูนะครับ สวยกลุ่มกอใหญ่นะครับตรงนี้ ถ้าถูกแดดจัดๆเขายิ่งจะสีสันมากกว่านี้นะครับ อันนี้ กึ่งร่มกึ่งแดดส่วนหนึ่ง ก็สวยๆนะครับท่านผู้ชม สับปะรดสี อันนี้ก็เป็นสับปะรดสีเหมือนกันนะครับ หลายๆท่านคงรู้จักกันดีในนาม จักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดินะครับ อันนี้เป็นจักรพรรดิออกแดงออกแดงแดงเขียวๆออกแดงนะครับ จักรพรรดิออกแดง ถ้าอยู่ในแดด นะครับจัดๆส่วนหนึ่งก็น่าจะออกแดงมากกว่าอันนี้อยู่กึ่งร่มกึ่งแดดนะครับ สวยใหญ่นะครับ เปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นไปก็คงจะใหญ่มากกว่านี้นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ ข้างรั้วสวนนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เขาเรียกอะไรนะว่าน ว่านว่านมหาเสน่ห์เจ้า เจ้าแมลงทับหรืออะไรนี่แหละนะครับนี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ สวยเขียวมีลายลาย อันนี้เป็นบอนสีเจ้า ไก่สุดสงวน เจ้าด่างนี่เป็นบอนบอนด่างบอนกระดาษด่างนะครับ บอนกระดาษด่าง กำลังแตกกลุ่มแตกกอนะครับเนี่ย สวยๆหลังจากที่ฝนตกมาหนัก ช่วงหลังมาฝนหยุดนะครับหลายวันหลายสัปดาห์ ทำให้ต้นไม้นะครับรู้สึกว่าเหมือนจะเข้าสู่บรรยากาศของฤดูหนาวอย่างนั้นทำให้สีสันของต้นไม้เริ่ม สวยขึ้นนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็น อันนี้ก็เป็นสับปะรดสี ด่าง เขียวขาวเหลือง นะครับ ผสมผสาน ทำให้ดูสะดุดตาสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สีโอรส ออกแดง ออกชมพูสับปะรดสีตัวนี้ก็เหมือนกัน ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับสำหรับบรรยากาศคลิปนี้ คงให้ท่านผู้ชม นะครับ ได้ชมกัน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลายเครียด คลายสายตาเรานะครับ ให้มีความหลากหลาย ในบรรยากาศ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับ คงจะมีความสุขร่วมกัน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ โดยเฉพาะการกดติดตามขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ